บางครั้ง ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ก็ไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในป่าดิบชื้นที่รกทึบ หรือบนยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดกาล แต่มันอาจจะนอนนิ่ง สงบเงียบอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรานี่เอง รอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสม รอคอยความบังเอิญที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อที่จะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ลองจินตนาการย้อนกลับไปในบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่ามกลางฤดูหนาวที่แห้งแล้ง และโหดร้ายที่สุดในรอบทศวรรษของมณฑลสานซี ลมหนาวพัดกรรโชกผ่านทุ่งหญ้าแห้งสีน้ำตาล หอบเอาฝุ่นทรายปลิวว่อนไปทั่วท้องฟ้า บรรยากาศในหมู่บ้านซีหยางเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง กลุ่มชาวนาตระกูลหยาง หกพี่น้องที่ร่างกายผอมโซจากการทำงานหนัก กำลังยืนอยู่กลางทุ่งนาที่แตกระแหง พวกเขาไม่ได้กำลังมองหาสมบัติล้ำค่าหรือชื่อเสียงเกียรติยศใดๆ สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการในวินาทีนั้นคือน้ำ เพียงเพื่อประทังชีวิตและต่อลมหายใจให้ไร่ข้าวโพดที่กำลังจะยืนต้นตาย ด้วยจอบเหล็กเก่าๆ และแรงกายเฮือกสุดท้าย พวกเขาตัดสินใจขุดบ่อน้ำ ลึกลงไปในผืนดินที่แข็งกระด้าง ทุกครั้งที่จอบกระแทกดิน มันคือการเดิมพันกับโชคชะตา เมตรแล้วเมตรเล่าผ่านไป มีเพียงดินทรายแห้งผากที่ถูกขุดขึ้นมา ความหวังเริ่มริบหรี่ลงพร้อมกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน แต่แล้วความบังเอิญก็ทำหน้าที่เป็นผู้เขียนบทที่ตลกร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ในขณะที่จอบเหล็กของพวกเขากระทบลงไปในความลึกที่ระดับ ห้า เมตร เสียงที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่เสียงทึบๆของชั้นดินธรรมชาติ แต่มันคือเสียง กึก เสียงที่ก้องกังวานและกลวงเปล่า คล้ายกับโลหะกระทบกระเบื้องดินเผา เสียงสะท้อนจากอดีตกาลที่ถูกลืมเลือนไปกว่า สองพัน ปี ชาวนาหยุดชะงัก ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ เมื่อฝุ่นดินจางลงและแสงแดดสุดท้ายของวันส่องลอดลงไปกระทบวัตถุประหลาดที่ก้นหลุม สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของชาวนาผู้ยากจน ไม่ใช่ไหใส่น้ำ ไม่ใช่รากไม้ แต่คือดวงตาของมนุษย์ ดวงตาเรียวรีที่ทำจากดินเผา จ้องมองกลับขึ้นมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ทะลุผ่านกาลเวลา ในวินาทีแรก ความกลัวเข้าเกาะกุมจิตใจของพวกเขา คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างหวาดผวา คิดว่าพวกเขาขุดไปเจอเทพเจ้าแห่งความตาย หรือปีศาจร้ายใต้พิภพ แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่นี้ คือการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ มันคือวินาทีที่โลกปัจจุบันได้สบตากับโลกอดีตอย่างจัง ยินดีต้อนรับสู่สุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้ หรือฉินสื่อหวง จักรพรรดิองค์แรกผู้รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่ง ชายผู้มีชะตาชีวิตที่ย้อนแย้งที่สุดในประวัติศาสตร์ พระองค์คือทรราชผู้โหดเหี้ยมที่สั่งเผาตำราและฝังบัณฑิตทั้งเป็น แต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็คือรัฐบุรุษผู้สร้างกำแพงจีน และวางรากฐานระบอบจักรพรรดิที่คงอยู่ยาวนานกว่า สองพัน ปี แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเรานี้คือหลักฐานของความปรารถนาประการสุดท้ายของพระองค์ นั่นคือความปรารถนาที่จะเอาชนะความตาย สิ่งที่คุณกำลังจินตนาการอยู่ตอนนี้ ภาพของทหารดินเผากว่า แปดพัน นาย ม้าศึก หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว และรถม้าสำริดอีก ห้าร้อยยี่สิบ คัน ที่ยืนตระหง่านอย่างเงียบสงัดในหลุมขุดค้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น จากการสแกนพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีธรณีฟิสิกส์ล่าสุด และการสำรวจทางอากาศอย่างละเอียด เราพบความจริงที่น่าตะลึงว่า อาณาจักรใต้พิภพแห่งนี้ไม่ได้มีแค่หลุมทหาร แต่มันคือนครหลวงที่สมบูรณ์แบบที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร ลองจินตนาการดูนะครับ มันมีขนาดเท่ากับเกาะแมนฮัตตันทั้งเกาะ หรือใหญ่กว่านครรัฐวาติกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า ซ่อนตัวอย่างเงียบ ใต้เท้าของชาวเมืองซีอานนับล้านคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้านบน มันคือเมืองซ้อนเมืองที่มีทั้งพระราชวัง หอคอย สำนักงาน และคอกม้า และตำนานความมั่งคั่งที่เล่าขานกันมานั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้น เพราะเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง โลกต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อทีมสำรวจขุดค้น พบหลุมบริวารใหม่ทางทิศตะวันตก ในนั้นไม่ได้มีแค่อาวุธ แต่บรรจุไปด้วยเครื่องทองลวดลายวิจิตร หยักเนื้อดีที่แกะสลักเป็นรูปมังกร และภาชนะสำริดสำหรับประกอบพิธีกรรม น้ำหนักรวมกว่า สิบหก ตัน นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่า ยังมีสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้อีกมหาศาลที่รอคอยการค้นพบ แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ตะกรานตานี้ คำถามสำคัญที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวของเราก็คือ เหตุใด ชายผู้ครอบครองทุกสิ่งบนโลกมนุษย์ ผู้มีอำนาจชี้เป็นชี้ตายเหนือคนนับล้าน ถึงมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสร้างโลกอีกใบไว้ใต้ดิน คำตอบนั้นซับซ้อนกว่าความบ้าอำนาจ เพราะมันคือเรื่องราวของความกลัว ความกลัวที่จะสูญสลายไปกับกาลเวลา ความกลัวที่จะกลายเป็นเพียงชื่อในหน้ากระดาษ และความทะเยอทะยานที่จะทำให้ช่วงเวลาแห่งอำนาจนั้นเป็นนิรันดร์ จินสีฮ่องเต้ไม่ได้มองว่าความตายคือจุดจบ แต่มองว่ามันคือการเดินทางไปสู่การปกครองในอีกมิติหนึ่ง และพระองค์จะไม่ยอมไปที่นั่นเพียงลำพัง เมื่อเราเดินลึกเข้าไปในโรงจัดประแดงหลุมที่หนึ่งและลองจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของทหารดินเผาเหล่านี้ สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่แค่ก้อนดินที่ถูกปั้นขึ้นรูปเท่านั้น หลายคนอาจมองเห็นเป็นเพียงหุ่นยนต์ หรือเครื่องจักรสังหารที่ถูกผลิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าในระบบอุตสาหกรรมเหมือนโรงงานผลิตรถยนต์ แต่ถ้าคุณลองหยุดและสังเกตรายละเอียดบนใบหน้าเหล่านั้นให้ดี คุณจะพบความเป็นมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ ในบรรดาทหารกว่า แปดพัน นายที่ยืนเรียงรายอยู่นั้น ไม่มีใครที่มีใบหน้าเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียว นี่คือเรื่องที่เหลือเชื่อทางสถิติและศิลปะ บางคนมีใบหน้าเหลี่ยมกรามใหญ่ดูดุดัน มีหนวดเคราแพะที่พลิ้วไหว บางคนหน้าตาเกลี้ยงเกลา จมูกโด่ง รูปร่างผอมบางดูคล้ายบัณฑิตที่เพิ่งวางพู่กันมาจับดาบ บางคนมีรอยตีนกาที่หางตาและร่องแก้มลึก บ่งบอกถึงประสบการณ์การผ่านศึกมาอย่างโชกโชน รายละเอียดเหล่านี้ลึกซึ้งไปจนถึงทรงผมที่ถักเปียต่างรูปแบบ และใบหูที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ที่ใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า ต่างลงเห็นตรงกันว่า ช่างปั้นในยุคนั้นไม่ได้ปั้นจากจินตนาการ หรือใช้แม่พิมพ์ใบหน้าเพียงไม่กี่แบบ แต่พวกเขาปั้นจากคนจริง เป็นการถ่ายทอดอัตลักษณ์ วิญญาณ และลมหายใจของทหารแต่ละนายลงในดินเหนียว ราวกับว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ไม่ต้องการแค่รูปปั้นประดับบารมี แต่พระองค์ต้องการขังวิญญาณของกองทัพคู่ใจ ให้ตามไปรับใช้และปกป้องพระองค์ในปรโลกชั่วกาลนาน กระบวนการสร้างสรรค์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ลองจินตนาการถึงโรงงานศิลปะขนาดมหาศาลที่มีช่างปั้นนับพันคนทำงานแข่งกับเวลา พวกเขาใช้วิธีขึ้นรูปด้วยเส้นดินขดเป็นวงซ้อนกัน จากเท้าขึ้นมาถึงขา ลำตัว และส่วนหัวที่แยกชิ้นทำอย่างประณีต ก่อนจะนำไปเผาในเตาที่มีอุณหภูมิควบคุมอย่างแม่นยำ หากเผาไฟแรงไป ดินจะแตก หากไฟอ่อนไปดินจะไม่แกร่ง มันคือความเสี่ยงที่เดิมพันกับชีวิต เพราะหากงานออกมาไม่สมบูรณ์ โทษทัณฑ์คือความตาย และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ สิ่งที่เรามองไม่เห็นในวันนี้ ภาพจำของเราต่อกองทัพทหารดินเผา คือสีน้ำตาล เทา และสีส้มอิฐที่ดูขลังและเก่าแก่ จนเราทึกทักไปเองว่า นั่นคือความตั้งใจของผู้สร้างที่ต้องการโชว์เนื้อดินธรรมชาติ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์วันนี้ คือซากศพของงานศิลปะที่เคยรุ่งโรจน์ สองพันสองร้อย ปีก่อน กองทัพนี้ไม่ได้จืดชาดอย่างที่เราเห็น แต่มันสว่างไสวไปด้วยสีสันที่ฉูดฉาดและงดงามราวกับงานรื่นเริง กางเกงสีเขียวสด ตัดกับเสื้อเกราะสีดำขลิบทอง ผ้าพันคอสีม่วงเข้ม และรองเท้าที่มีลวดลายวิจิตร ใบหน้าของทหารแต่ละนายถูกระบายด้วยสีเนื้ออมชมพูเหมือนคนที่มีชีวิตจริง ๆ แม้กระทั่งดวงตาก็ถูกแต้มจุดสีขาว เพื่อให้ดูมีประกายแห่งชีวิต ช่างฝีมือในยุคนั้นใช้เทคโนโลยีการสังเคราะห์สีชั้นสูง โดยเฉพาะสีม่วงที่เรียกว่า Han Purple ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางเคมีที่เกิดจากการหลอมแร่ธาตุด้วยอุณหภูมิสูง แสดงให้เห็นว่าวิทยาการด้านเคมีของจีนในยุคนั้นก้าวหน้าไปไกลเกินกว่าที่เราคาดคิด แต่ความสมบูรณ์แบบนั้นเปราะบางเกินกว่าที่เราจะจินตนาการ และนี่คือโศกนาฏกรรมที่ทำให้นักโบราณคดีรุ่นบุกเบิกต้องหลั่งน้ำตา ทันทีที่ทหารเหล่านี้ถูกขุดขึ้นมาสัมผัสกับอากาศแห้งของโลกปัจจุบัน ความชื้นที่เคยหล่อเลี้ยงชั้นสีมานานกว่า หนึ่งพัน ปี ได้ระเหยออกไปอย่างรวดเร็ว ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงและโหดร้าย ชั้นสีที่งดงามเหล่านั้นเริ่มแห้ง แตกเป็นเกล็ด และม้วยตัวหลุดล่อนออกมา เสียงของการแตกตัวของชั้นสีดังเบาๆเหมือนเสียงกระซิบแห่งความตาย ร่วงลงสู่พื้นกลายเป็นฝุ่นผง ต่อหน้าต่อตาของนักสำรวจที่ทำได้เพียงยืนมองด้วยความสิ้นหวัง โดยไม่มีเครื่องมือใดจะหยุดยั้งมันได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ความงามที่ถูกเก็บรักษามานานกว่าสองศตวรรษก็สูญสลายไปตลอดกาล เหลือทิ้งไว้เพียงสีน้ำตาลของเนื้อดินอย่างที่เราเห็นกันในวันนี้ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สุสานแห่งนี้สอนเราว่า การค้นพบในทางโบราณคดี หากปราศจากเทคโนโลยีการอนุรักษ์ที่พร้อมเพรียง บางครั้งก็มีความหมายเดียวกับคำว่าทำลาย
นั่นคือเหตุผลที่โลกใต้ดินส่วนใหญ่ยังคงถูกปิดตาย เพื่อรอวันที่เราจะพร้อมอย่างแท้จริง แต่โลกหลังความตายของจินซีไม่ได้มีแค่สงครามและความตายเท่านั้น ในหลุมขุดค้นอื่น ๆ เรายังพบมิติที่อ่อนโยนของจักรพรรดิผู้เหี้ยมโหด เราพบรูปปั้นของนักกายกรรมร่างกำยำที่กำลังร่ายรำด้วยท่าทางที่แข็งแรงแต่พลิ้วไหว นักดนตรีที่กำลังดีดเครื่องสายเพื่อขับกล่อมดวงวิญญาณ และยังพบขุนนางฝ่ายพลเรือนที่ยืนสงบเสงี่ยมพร้อมแผ่นจารึกในมือ ไปจนถึงสัตว์มงคลอย่างนกกระเรียนบรอนซ์ที่ดูอ่อนช้อยงดงาม สิ่งเหล่านี้บอกเราว่า จินซีไม่ได้แค่เตรียมกองทัพไปรบ แต่พระองค์ได้จำลองความสุข วัฒนธรรม ระบบราชการ และระบบนิเวศทั้งหมดลงไปด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าอาณาจักรในปรโลกของพระองค์จะสมบูรณ์แบบและซีวิไลซ์ยิ่งกว่าโลกที่พระองค์จากมา เมื่อเราพูดถึงมรดกทางเทคโนโลยีของโลกยุคโบราณ เรามักจะนึกถึงความยิ่งใหญ่เชิงโครงสร้าง อย่างก้อนหินขนาดยักษ์ของพีระมิด หรือเสาหินของวิหารพาเทนอน แต่สิ่งที่วิศวกรแห่งราชวงศ์ฉินซ่อนไว้ใต้ดินนั้น แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่ใช่แค่ความใหญ่โต แต่มันคือความซับซ้อนในระดับโมเลกุล และระบบการจัดการอุตสาหกรรมที่มาก่อนการ พิจารณาที่ราชรถสำริดทั้งสองคันที่ถูกขุดพบใกล้กับเนินสุสานดูสิครับ นี่ไม่ใช่แค่รูปปั้นประดับบารมี แต่มันคือยานพาหนะจำลองที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำทางวิศวกรรมระดับไมโคร มันประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนจิ๋วๆกว่า สามพัน ชิ้น นำมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างแนบเนียน ช่างฝีมือใช้เทคนิคการหล่อ การเชื่อม และการฝังเงินฝังทองที่วิจิตรบรรจง จนแทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เมื่อ สองพัน ปีก่อน ร่มทองคำที่กางอยู่ด้านบนไม่ได้มีไว้กันแดดเพียงอย่างเดียว แต่มันมีกลไกข้อต่อที่สามารถปรับองศา ล็อกตำแหน่ง และหมุนตามทิศทางของดวงอาทิตย์ได้จริง รวมถึงระบบล้อที่ออกแบบซี่ล้อให้กระจายน้ำหนักได้อย่างสมดุล ช่วยลดแรงเสียดทานขณะเคลื่อนที่ ทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีขั้นสูงที่หายสาบสูญไปพร้อมกับการล่มสลายของราชวงศ์ฉิน และต้องใช้เวลาอีกนับพันปี กว่ามนุษยชาติจะค้นพบหลักการเหล่านี้อีกครั้ง แล้วถ้าคุณคิดว่านั่นน่าทึ่งแล้ว ลองดูที่อาวุธในมือของทหารเหล่านั้นดูสิครับ ดาบสำริด หัวลูกศร และไกหน้าไม้เหล่านี้ ยังคงความคมกริบ สามารถตัดกระดาษกองหนาให้ขาดได้ในครั้งเดียว ทั้งที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานกว่า สองพัน ปี แต่ความอัจฉริยะไม่ได้อยู่ที่ความคมเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ระบบการผลิตหรือ standardization นักโบราณคดีพบว่าชิ้นส่วนของไกหน้าไม้จากมุมหนึ่งของสุสาน สามารถนำไปสลับใส่กับหน้าไม้อีกอันที่อยู่ห่างออกไปได้พอดีเป๊ะ ทุกชิ้นถูกผลิตด้วยขนาดมาตรฐาน มีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยมาก นี่คือระบบการผลิตแบบ mass production ยุคแรกของโลก ซึ่งช่วยให้กองทัพฉินสามารถซ่อมแซมอาวุธในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้บนอาวุธทุกชิ้นยังมีการตอกชื่อของช่างตีเหล็ก และชื่อของหัวหน้างานเอาไว้อย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่การเซ็นชื่อเพื่อความภูมิใจ แต่มันคือระบบการตรวจสอบย้อนกลับ หรือ traceability หากอาวุธชิ้นไหนด้อยคุณภาพในสนามรบ ทางการสามารถสืบกลับมาลงโทษช่างคนนั้น และหัวหน้างานได้ทันที นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้กองทัพฉินไร้เทียมทาน เป็นเวลานานหลายทศวรรษที่โลกวิชาการและสารคดีทั่วโลกเชื่อในนานที่ว่า จีนโบราณได้ค้นพบเทคโนโลยีการชุบโครเมียม เพื่อกันสนิมก่อนโลกตะวันตกถึง สองพัน ปี เพราะเราตรวจพบสารโครเมียมบนผิวโลหะ แต่นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้เข้ามาพลิกหน้าประวัติศาสตร์ และแก้ไขความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ ในปี สองพันสิบเก้า ทีมวิจัยนานาชาติจากมหาวิทยาลัยคอลเลจชื่อลอนดอน ร่วมกับพิพิธภัณฑ์สุสานจิ๋นซี ได้ใช้เทคโนโลยีการวิเคราะห์ขั้นสูง และยืนยันความจริงที่ต่างออกไป ทฤษฎีเรื่องการชุบโครเมียมนั้นไม่เป็นความจริง โครเมียมที่พบแท้จริงแล้วเป็นเพียงสารปนเปื้อนจากยางรักที่ใช้ทาเคลือบจับไม้และฝักดาบเพื่อความสวยงาม ซึ่งเมื่อไม้และยางรักเสื่อมสภาพตามกาลเวลา สารโครเมียมที่มีอยู่ในยางรักตามธรรมชาติ จึงไหลลงมาเกาะที่ใบดาบทำให้เราเข้าใจผิดว่าเป็นการชุบโลหะ แต่ความจริงที่ค้นพบใหม่ กลับเผยให้เห็นอัจฉริยะที่น่าทึ่งยิ่งกว่า และเป็นธรรมชาติยิ่งกว่า ช่างตีดาบแห่งราชวงศ์ฉินไม่จำเป็นต้องพึ่งพาโครเมียม แต่พวกเขาเชี่ยวชาญศาสตร์ของโลหะวิทยาอย่างลึกซึ้ง พวกเขาคิดค้นสูตรผสมโลหะพิเศษที่ใช้สัดส่วนของดีบุกที่สูงมาก หรือ High Tin Bronze บริเวณคมดาบเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ในขณะที่แกนดาบใช้ทองแดงมากกว่า เพื่อให้มีความยืดหยุ่นไม่หักง่าย บวกกับความโชคดีของสภาพดินในเมืองซีอัน ซึ่งเป็นดินโลเอสที่มีค่าความเป็นด่างสูงมาก และเนื้อดินที่ละเอียดแน่น ช่วยกันอากาศและความชื้นทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันสนิมตามธรรมชาติ มันคือการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาของมนุษย์ และคุณสมบัติทางธรณีวิทยาได้อย่างลงตัวที่สุด เราใช้เวลากว่า สี่สิบ ปี เพื่อค่อยๆทำความเข้าใจเศษเสี้ยวของเทคโนโลยีเหล่านี้ ผ่านเศษดินและโลหะที่ขุดขึ้นมาได้ แต่ยังมีสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ที่เทคโนโลยีของเราในปัจจุบันยังคงกลัวที่จะเข้าไปแตะต้อง และนั่นคือหัวใจของอาณาจักรที่ยังคงเต้นอยู่ ห่างออกมาจากหลุมขุดค้นที่คล้าคลามไปด้วยเสียงของนักท่องเที่ยว คือที่ตั้งของเนินดินรูปพีระมิดความสูง เจ็ดสิบหก เมตร ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ทึบและเหลาวัลย์ สถานที่แห่งนี้ดูภายนอกเงียบสงบราวกับป่าธรรมดา แต่ใต้ความเงียบงันของผืนป่านั้น คือหัวใจของอาณาจักรใต้พิภพ ที่ประทับสุดท้ายของจินซีฮ่องเต้ สถานที่ที่ไม่เคยมีมนุษย์คนใดได้ย่างกรายเข้าไป นับตั้งแต่วันที่ประตูปิดตายเมื่อ สองร้อยสิบ ปีก่อนคริสตกาล ซือหม่าเชียน นักประวัติศาสตร์จีนโบราณ ผู้บันทึกเรื่องราวในยุคราชวงศ์ฮั่น ได้เขียนคำบรรยายเกี่ยวกับโลกภายในสุสานที่ชวนขนลุกและน่าอัศจรรย์ใจเอาไว้ว่า เพดานของโถงพระศพประดับด้วยไข่มุกและอัญมณี เพื่อจำลองดวงดาวบนท้องฟ้า พื้นด้านล่างจำลองแผนที่แผ่นดินจีน และมีแม่น้ำร้อยสาย ทั้งแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำหวง ไหลเวียนด้วยสารปรอทเหลว โดยใช้เครื่องจักรกลในการสูบจ่าย ให้มันไหลวนเวียนไปชั่วนิรันดร์ เป็นเวลานานที่นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างตั้งคำถามว่า บันทึกนี้เป็นเพียงจินตนาการที่เกินจริง หรือเป็นเรื่องแต่งเพื่อสร้างบารมีให้จักรพรรดิหรือไม่ จนกระทั่งเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาให้คำตอบ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา การสแกนพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีธรณีวิทยา และการเจาะสำรวจดินรอบเนินสุสาน พบความผิดปกติที่น่าตกใจ ค่าไอระเหยของปรอทหรือ Mercury Vapor พุ่งสูงผิดปกติบริเวณกึ่งกลางของเนินดิน ซึ่งตรงกับตำแหน่งที่คาดว่าเป็นห้องบรรจุพระศพพอดีเป๊ะ มีค่าสูงกว่าพื้นที่รอบข้างถึง หนึ่งร้อย เท่า กราฟข้อมูลแสดงให้เห็นการกระจายตัวของปรอทที่เป็นระเบียบ เหมือนแผนที่ของแม่น้ำใหญ่ ยืนยันว่าสิ่งที่ซือมาเชียนบันทึกไว้นั้นเป็นความจริง และเมื่อเร็วๆนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ความก้าวหน้าของการวิเคราะห์ไอโซโทปยังทำให้เราสืบเสาะแหล่งที่มาของปรอทเหล่านี้ได้ชัดเจนขึ้นอีก มันไม่ได้ถูกหามาได้ง่ายๆ ปรอทมหาศาลขนาดนี้ถูกขนย้ายมาจากเหมืองโบราณในเมืองสุนหยาง ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางทิศใต้นับร้อยกิโลเมตร ต้องใช้แรงงานนับแสนในการสกัด ขนส่งและลำเลียงเข้าสู่สุสาน ยืนยันถึงความพยายามระดับบ้าคลั่ง เพื่อสร้างแม่น้ำพิษให้ไหลเวียนไปชั่วนิรันดร์ตามความเชื่อของนักเล่นแอร์แปลธาตุว่าปรอทคือส่วนประกอบของยาอายุวัฒนะ และเป็นสัญลักษณ์ของความอมตะ ปรอทอาจเป็นเพียงปราการด่านแรกเท่านั้น เพราะในบันทึกโบราณยังได้ระบุถึงรายละเอียดของระบบการรักษาความปลอดภัยที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า นั่นคือระบบหน้าไม้กลอัตโนมัติ วิศวกรในยุคราชวงศ์ฉินได้ติดตั้งหน้าไม้เกาถันจำนวนนับไม่ถ้วนซ่อนอยู่ตามเงามืดของผนังสุสานและจุดบอดต่างๆ กลไกเหล่านี้ทำงานด้วยระบบไกสัมผัสที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นปูพื้น ทันทีที่มีผู้บุกรุกเหยียบลงไปบนแผ่นหินที่ดูเหมือนปกติ หรือพยายามงัดแงะประตู หน้าไม้เหล่านี้จะถูกปลดล็อก และระดมยิงลูกศรอาบยาพิษเข้าใส่เป้าหมายจากทุกทิศทางด้วยความเร็วสูง หลายคนอาจตั้งคำถามว่า ผ่านมา สองพัน ปี สายธนูและกลไกสปริงจะไม่ผุพังไปตามกาลเวลาหรือ แต่หากเราพิจารณาจากสภาพของอาวุธสำริดที่ขุดพบในหลุมทหาร ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ไร้สนิมและคมกริบ ก็ไม่มีใครกล้ายืนยันได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่ากลไกมรณะเหล่านั้นจะไม่ตื่นขึ้นมาทำงานอีกหากถูกรบกวน แต่สิ่งที่น่ากลัวและดำมืดกว่ากับดักทางกลไก คือคำสาปที่เกิดจากความอำมหิตของมนุษย์เอง ลำดานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ตรงกันว่า ในวันที่พิธีบรรจุพระศพเสร็จสิ้นลง องค์รัชทายาทได้มีบัญชาปิดตายสุสาน โดยที่ยังคงขังช่างฝีมือผู้ออกแบบกลไก คนงานก่อสร้าง และนางสนมที่ไร้บุตรนับพันคนไว้ภายในกำแพงนั้นด้วย ประตูหินขนาดยักษ์ที่หนักหลายตัน ถูกหย่อนลงมาปิดปากทางเข้าออก ตัดขาดโลกภายนอกกับโลกภายในอย่างถาวร เสียงกรีดร้องขอชีวิตของผู้คนนับพัน ถูกกลบด้วยเสียงก้อนดินที่ถมทับลงมาชั้นแล้วชั้นเล่า พวกเขาถูกสังเวยเพื่อให้มั่นใจว่า ความลับของเส้นทางเข้าออก และกลไกกับดักจะไม่มีวันลั่วไหลออกจากปากของผู้มีลมหายใจ
โครงกระดูกที่บิดเบี้ยว และกองทับถมกัน ซึ่งถูกค้นพบในหลุมขุดค้นรอบนอก เป็นพยานวัตถุที่เงียบงันแต่ทรงพลัง ยืนยันว่าโศกนาฏกรรมครั้งนั้นได้เกิดขึ้นจริง สุสานแห่งนี้จึงไม่ได้ถูกปกป้องด้วยแค่ปรอทหรือหน้าไม้ แต่ถูกปกป้องด้วยความแค้น และวิญญาณของผู้สร้างที่กลายมาเป็นผู้เฝ้าประตูเสียเอง อย่างไรก็ตาม ในความมืดมิดที่ดูเหมือนจะไร้หนทาง และเต็มไปด้วยอันตรายจากทั้งพิษสงของสารเคมี และกลไกมรณะ ยังมีแสงสว่างจากฟากฟ้า ด้วยความก้าวหน้าของฟิสิกส์อนุภาคยุคใหม่ เราอาจไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิต หรือเสี่ยงทำลายประวัติศาสตร์ เพื่อเปิดประตูบานนั้นอีกต่อไป เพราะนักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาและทดสอบเทคโนโลยีที่เรียกว่า Muon Tomography มันคือการใช้อนุภาคมิวออน ซึ่งเกิดจากรังสีคอสมิกในอวกาศที่ตกลงมาอย่างโลกตลอดเวลา อนุภาคเหล่านี้มีพลังงานสูง สามารถทะลุทะลวงผ่านหิน ดิน ทรายได้ลึกหลายร้อยเมตร โดยการวางตัวรับสัญญาณไว้รอบๆเนินดิน เราสามารถสร้างภาพโครงสร้างภายในจากการดูดซับอนุภาคเหล่านี้ ทำหน้าที่เหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ยักษ์ที่ไม่ปล่อยรังสีอันตราย เทคโนโลยีนี้ซึ่งเคยใช้สำเร็จมาแล้วในการค้นพบห้องลับในมหาพีระมิดแห่งกีซาจะช่วยให้เรามองเห็นทะลุกำแพงหนาและชั้นดิน เข้าไปสำรวจโครงสร้างภายในโถงพระศพได้แบบสามมิติ เราอาจจะได้เห็นตำแหน่งของแม่น้ำปรอท เห็นโครงสร้างของวังใต้ดิน หรือแม้กระทั่งโลงพระศพ โดยไม่ต้องขุดดินแม้แต่ก้อนเดียว และไม่ต้องให้อากาศภายนอกเข้าไปทำลายสิ่งที่อยู่ข้างใน ความหวังที่เราจะได้เห็นใบหน้าของจินซีอีกครั้ง และไขปริศนาที่ค้างใจโลกมา สองพัน ปี อาจอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ทศวรรษ และในตอนนี้เรากำลังมายืนอยู่ตรงทางแยกที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ ฝั่งหนึ่งคือความอยากรู้อยากเห็นที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราต้องการรู้ความจริง ต้องการเห็นสมบัติที่ซ่อนอยู่ และต้องการไขปริศนาที่ค้างคามานับพันปี เพื่อเติมเต็มหน้าประวัติศาสตร์ที่ขาดหายไป แต่อีกฝั่งหนึ่งคือความรับผิดชอบทางจริยธรรม และบทเรียนจากความผิดพลาดในอดีต เรามีสิทธิ์ไหมที่จะเปิดผนึกสิ่งที่ถูกปกป้องมา สองพัน ปี เพียงเพื่อสนองความอยากรู้ของเราในวันนี้ โดยแลกกับความเสี่ยงที่จะสูญเสียมันไปตลอดกาลเหมือนกับสีสันของทหารดินเผาที่หายไปต่อหน้าต่อตาเรา หรือเหมือนกับผ้าไหมและภาพวาดโบราณในสุสานอื่นๆ ที่กลายเป็นผุยผงทันทีที่สัมผัสแสงแดด นักอนุรักษ์เตือนด้วยความกังวลว่า แม้แต่แบคทีเรียและเชื้อราที่ปนเปื้อนไปกับลมหายใจของมนุษย์ ก็อาจทำลายสภาพแวดล้อมที่เปราะบางภายในสุสานได้ การเปิดสุสานอาจหมายถึงการทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของมนุษยชาติ แต่ในทางกลับกัน นักธรณีวิทยาก็แย้งว่า ภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหว หรือระดับน้ำใต้ดินที่เปลี่ยนแปลงไป ก็อาจกำลังกัดเซาะโครงสร้างสุสานอยู่เงียบๆทุกวินาที การไม่ทำอะไรเลย อาจหมายถึงการปล่อยให้มันสูญสลายไปเองตามธรรมชาติเช่นกัน นี่คือภาวะกลืนไม่เข้าคายออกที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เจ้าของสุสาน จินสีฮ่องเต้ ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหายาอายุวัฒนะ พระองค์ส่งนักพรตยังสวีฝูนำกองเรือออกไปในทะเลกว้าง เพื่อไขว่คว้าหาเกาะแห่งความอมตะ แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ร่างกายของพระองค์ร่วงโรย และกลายเป็นเพียงฝุ่นผงอยู่ใต้เนินดินนั้น ไม่ต่างจากชาวนาหรือทหารเลว แต่ในความล้มเหลวทางกายภาพนั้น พระองค์อาจจะทำสำเร็จในทางจิตวิญญาณโดยไม่รู้ตัว เพราะสุสานแห่งนี้ เรื่องราวแห่งนี้ และปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบนี้ทำให้เรายังคงพูดถึงพระองค์ ศึกษาเรื่องราวของพระองค์ สร้างภาพยนตร์ เขียนหนังสือ และจดจำพระองค์อีก สองพันสองร้อย ปีต่อมา พระองค์ได้ครอบครองความอมตะที่แท้จริงแล้ว ในรูปแบบของความทรงจำที่ไม่มีวันตาย ตราบใดที่มนุษยชาติยังคงสงสัยและเล่าขาน เรื่องราวของจินสีก็จะไม่มีวันจบสิ้น ประตูปิดดามบานนั้นอาจมีคำตอบของทุกสรรพสิ่ง มันอาจซ่อนเทคโนโลยีที่เราไม่รู้จัก หรือความจริงที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์โลก หรือบางทีมันอาจถูกออกแบบมาเพื่อปิดตลอดไป เป็นเครื่องเตือนใจถึงขีดจำกัดของมนุษย์ ท่ามกลางโลกที่หมุนไปรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีและความเร่งรีบ สุสานแห่งนี้ยังคงยืนหยัดอย่างเงียบงัน ท้าทายกาลเวลา และท้าทายความโลภในจิตใจมนุษย์ สุดท้ายแล้ว อนาคตของสุสานจินสีอาจไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การตัดสินใจของเรา สมมุติว่าถ้าวันหนึ่ง เทคโนโลยีของเราพร้อมอย่างสมบูรณ์ เรามีวิธีการรักษาสภาพวัตถุได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณคือกุญแจดอกสุดท้ายที่ถืออยู่ในมือ คุณจะเลือกทำอย่างไร คุณจะเลือกไขมันเพื่อเปิดดูความจริงให้โลกได้ประจักษ์ถึงความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ หรือจะเลือกทิ้งกุญแจดอกนั้นลงแม่น้ำเพื่อรักษาความลับนี้ไว้นิรันดร์ให้จินสีฮ่องเต้ได้หลับไหลอย่างสงบต่อไป คำตอบนี้อาจไม่ได้อยู่ที่นักวิทยาศาสตร์ หรือนักประวัติศาสตร์ แต่อยู่ที่พวกเราทุกคน